ยิ่งนัก
โอ้ยเลี้ยงเหนื่อย
เหนื่อยหรือนางไฝ
ซุกซน ข้าจับไม่ทันตั้งแต่เดินได้เลยนางอึ่งเอ้ย
ความจริงนะ ถ้าเพิ่มไม้พุ่ม แล้วก็แซมดอกไม้รอบๆบ่อเนี่ย รับรองว่าสวยเสด็จ
เสด็จ
เต็มคาราเบล งามเลิศในปัตตภีอ่ะ สวยสุด
เอ็งเห็นหรือไม่ ไม่วาย ชวนแม่หญิงพุดตานวิ่งซุกซน
สวยสุดๆ ใช่ไหมเจ้าคะ ถ้าอย่างนั้นตรงนู้นมีที่ที่สวยสุดๆ กว่านี้อีกเจ้าค่ะ ไปกันค่ะพี่พุดตาน
เดี๋ยวก็ล้ม
เอ้า เอ้าน้อง
ข้ามิต้องคอยช่วยแล้ว
ใครมาช่วยหรือ
นั่นไง